ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม คุถังกะละมังหม้อ หมานอกหมาน้อย มาแลกเด้อพี่น้องเด้อ มาแลกคุแลกถังแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า <laughs> แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านางนะจ๊ะ แม่นางร้อยเสียงมาอีกแล้วพี่น้องเด้อ พี่น้องเก่า นี่บ่กุนบ่เหียนก็ไปแน่พี่น้องว่า กูกดจนเหียนจนกุ้นจนล็อกแล้วพี่น้องว่าเนาะ อ้าว จัดไปพี่น้องเด้อ เอาโทรศัพท์ตั้งไว้ดี ถ้าฟังข่อยเว้าพื้นซุมเมียฝรั่งนำข่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> สนุกดีนะจ๊ะ ชีวิตมันไม่ใช่เรื่องตลกนะพี่น้องนะ มันเป็นเรื่องจริงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่ะ จัดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อ่ะ เขาใกล้เข้าสิงเสาแล้ว นางเอกหลังผ้าม่านน่ะ ชีวิตก็เป็นคือเพลงเขาว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฟังมันจบแน่ ขอร้อง ค่อยไปจบทุกช่องทางใจจ้า จับมือถือมาแนมเบิ่งใบหน้าพ่อแม่อยู่ไทย เป็นห่วงเจ้าเด้ เป็นจั่งใด คิดฮอดคนไกลกันบ้างบ่นา หลายปีผ่านผ่าน คิดฮอดเฮือนซานที่จากมา คิดฮอดท้องไร่และท้องนา คิดฮอดลุงป้าผู้อยู่ทางไกล มือกุมหัวใจน้ำตาตกใน อยากให้ได้ยิน คือเสียงสะอื้นคนไทยพลัดถิ่น ทำมาหากินลำบากเหลือแสน บ่สำบายดอกชีวิตคนไทยในต่างแดน มาโลดมาฟังสิเว้าแปนแปน คนอยากมีแฟนฟังไว้ให้ดี ชีวิตเฮานี่ถ้าบุญเฮามี สิพ้อคนรวย วาสนาสิหนุนช่วย โชคคอยอำนวยได้ดีดังฝัน ถ้าเฮ็ดดีไว้สิสมดังใจที่อยากพบผ่าน อย่าได้เอาเปรียบซึ่งกันและกัน อย่าสิหมายมั่นนะสิกอบสิโกย ชีวิตบ่โรยด้วยกลีบดอกไม้ดังใจคิดว่า มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ฝันที่วาดมาก็เลยเปลี่ยนผัน ข้อยฮู้ซึ้งแล้วฝรั่งกะคนลำบากคือกัน ชีวิตเหน็ดเหนื่อยสู้การสู้งาน เอาความขยันแลกเปลี่ยนเงินตรา จบ พอแล้ว มัน สิม่วน <laughs> สวัสดีมิตรรักแฟนๆ อัญญาทั้งหลายจ้า FC ใหม่ FC เก่านะจ๊ะ ขอบพระคุณ FC ข้างนอกข้างในที่เข้าชมให้กำลังใจขวัญใจคนยากคนตลกมาตลอดนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ มึงว่าพื้นแผนจ๊ะ อุ้ย กูมาจะมาแหย่กูไป ไปขึ้นหิ้งกินน้ำแดงเลย <laughs> อ่ะ กูตากะละมังหม้อนะ เตรียมไว้ให้ดีๆ พี่น้องไหม สิกดหรือบ่กด กดทำแม่ ข่อยบอกให้กด <laughs> พี่น้องเก้าพร้อม <laughs> กดเดี๋ยวนี้ ข่อยกดจะนิ้วล็อกกันเลย <laughs> อาจารย์นะคะ ก็มาฟังกันนะพี่น้องนะ เนี่ยตา มีฝรั่ง เอ้ย บ่แม่นมีฝรั่ง <laughs> เมียฝรั่ง ผู้ใดล่ะจ๊ะ สุมตัวข่อยละพี่น้องเด้อ สุมเมียฝรั่งทั้งหลายแหละจ๊ะ เมียฝรั่งเฒ่า เมียฝรั่งสาวทั้งหลาย มาดาม <laughs> นะจ๊ะ มาดามโลกสวยทั้งหลายจ้ะ แล้วเมืองเดข่อยบ่มีโลกสวยแล้วพี่น้อง ก็มีแต่โลกความจริง โลกจินตนาการก็บ่มี <laughs> หมดไว้นะฮะ หมดไว้ที่จะจินตนาการนะฮะ ก็จินตนาการไปเรื่อยเหมือนกันล่ะพี่น้องนะ บางครั้งนะฮะ ก็มีหลายคนบอกกัญญาว่า ถามนะฮะ หลังบ้านนะฮะ จะหน้าบ้านก็ได้จ้าพี่น้องจ๋านะฮะ ข่อยตอบทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ไปทุกคอมเมนต์เลยว่าทุกใดเมนต์นะฮะ ว่าคอมเมนต์เนี่ยข่อยให้ความสำคัญมากนะฮะ บ่ว่าจะดีหรือบ่ดีนะฮะ บางครั้งพี่น้องคอมเมนต์นะฮะ บ่ดีมันก็เป็นคอนเทนต์นะฮะ พี่น้องเอามาเฮ็ดคอนเทนต์ได้นะ ก็ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณหลายๆ นะ <laughs> ทุกคอมเมนต์แล้วข่อยสนใจทุกคอมเมนต์ ข่อยตอบทุกคอมเมนต์นะพี่น้องนะ นอกจากเจ้าไปอยู่คลิปเก่านะฮะ ที่ข่อยแนมบ่เห็นแล้วข่อยก็บ่ได้ไปแล้วจังซี้นะพี่น้อง คลิปใหม่นี่ข่อยไปทุกคอมนะฮะ ทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ ที่พี่น้องมีช่องนำกันนะฮะ มาให้กำลังใจข่อย ถ้าข่อยตอบเมนต์เสร็จหมดแล้วข่อยยังค่อยสิลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าข่อยใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะฮะ ข่อยบ่มีเวลาเบิ่งในคอมในหยังคือหมู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไม่ว่างจริงๆ นะจ๊ะ โอ้ พี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วแหม อันพ่อใหญ่ข้างบ้านข่อยแหม ผู้ใหญ่บ้านแหม ลาวก็ 90 เด้พี่น้อง กินเกษียณเนาะ อยู่สองคนผัวเมีย อยู่เป็นคู่ๆ เด้พี่น้อง จักเพิ่นมาอยู่แต่เป็นหนุ่มเป็นสาวพุ้นแล้วนะพี่น้องเนาะ ส่วนมากหมู่บ้านข่อยนี่มีแต่ผู้เฒ่าหมดเลยพี่น้องเด้อ สิมีรุ่นข่อยนี่ รุ่น 40 50 นี่หน่อยนะฮะ นอกจากคนใหม่ๆ มาหาซื้อบ้านนะฮะพี่น้อง เดี๋ยวนี้คนที่มาซื้อบ้านก็บ่แม่นคนอิตาลีเด้พี่น้อง ต่างชาติ เพิ่นหนีมานะฮะ หนีมาสงครามหยังแน่สินี่ เขาเจ้าก็หอบเงินมาพร้อมนะพี่น้อง มีเงินซื้อบ้านวะ <laughs> นี่แหละพี่น้องเด้อ บาดนี้ก็ ข้อยก็สิเว้าที่พี่น้องเว้ากับข่อยนะฮะ หลังบ้านก็ดีนะฮะ คอมเมนต์ก็ดีนะจ๊ะ ว่ายายจ๋า อัน เจ้าเช่าบ้านอยู่ติเจ้าอยู่บ้านหลวงติอหยังประมาณนี้นะคะพี่น้องเขาเจ้าเห็นข่อยอยู่ติดกับ ตึกเอื้ออาทรนะคะหรือตึกหลวงนะคะพี่น้องเขาก็บอกแล้วว่าอยู่หม่องนี้มันเป็นที่หลวงมาก่อนนะคะเพิ่นสร้างผิดรูปแบบนะคะเพิ่นจะเฮ็ด บ้านพักผู้เฒ่าแม่นบ่พี่น้องบัดนี้มันมีหัวคันไดแล้วมันมีหัวคันไดหลายชั้นเกินไปนะคะเขาก็ขายให้โครงการนะคะข่อยเนี่ยซื้อบ้านอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยบ่มีหยังฟรีสำหรับตัวข่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ข่อยมัน expensive เกินนะจ๊ะ <laughs> แพงแพงผัวบอกกัน <laughs> ก็บอกมึงต้องหาเลี้ยงกูตลอดชีวิต <laughs> มึงติดหนี้กูไว้ตั้งชาติที่แล้วแล้วค่อยว่าสิแล้วพี่น้อง <laughs> ก็ มันอยู่ใกล้เนาะเขาเจ้าก็สิเข้าใจผิดจังซั่นสินะคะพี่น้อง ยันยะได้ข่าวว่าผัวฮักผัวหลงโอ้ก็กูน่ารักนะ <laughs> คนเรานะฮะ ผัวจะรักจะหลงนะฮะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตานะพี่น้องนะมันอยู่กับตัวเราเนี่ยทำดีหรือเปล่าใช่ไหมพี่น้องนะนะฮะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะพี่น้องนะมีปากก็ใช้เป็นประโยชน์ไม่ใช่เที่ยวเห่าหรือว่านินทาชาวบ้านเขาใช่ไหมแล้วมึงอะกูก็ชอบนินทาเหมือนกันนะพี่น้องบางครั้ง <laughs> แล้วก็เว้าพื้นจะบอกคนที่เว้าพื้นข่อยแล้วคนที่หนาเว้าพื้นนะฮะพี่น้องนะฮะชีวิตมันไม่ใช่เรื่องตลกนะพี่น้องนะแต่อัญญาพูดให้แบบพี่น้องขำอ่ะนะจะไปซีเรียสอะไรมากมายจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแก่นะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะแล้วก็พ่อใหญ่พอเลี้ยงพ่อใหญ่ผู้ใหญ่บ้านเราล่มพี่น้องข่อยลงไปเอาถังขยะว่าพี่น้องแล้วก็ย่างลงสะพานไปนะฮะกับลูกกับเมียเมียก็เฒ่า80แล้วคือกันนะฮะพี่น้อง ผู้น้อยซ้ำข่อยแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าลูกสาวเราผู้ใหญ่นะฮะแล้วพ่อใหญ่นี่เราโตใหญ่ก็ผัวข่อยอีกแล้วพี่น้องเด้อเราสูงใหญ่ขนาดนี้เด้ พากันเอากันขึ้นรถไหมพี่น้องหงายท้องแม่โอ้ข่อยก็ยืนเมืองเนาะข่อยว่าจังได๋ต้องล้มแท้วะล้มอีหลีป่านนี้2 เดือนแล้วท่าน เดือนกว่าแล้วพี่น้องแต่ก่อนปีใหม่พุ่นไหม บ่แม่น2 อาทิตย์ที่แล้วข่อยคิดจำผิดนะฮะ เดือนกว่าแล้วข่อยบ่ทันเห็นเรากลับมาจากโรงพยาบาลเลยพี่น้องจะว่าเป็นตายร้ายดีจังไดนะฮะ <laughs> อยู่ติดเฮียนข่อยนี่ละพี่น้องติดกันเลยเนี่ย บัดนี้ก็ ผู้ลางคนก็ โลกสวยนะฮะ ข่อยไปเมืองหลายหลายคนหลายๆคลิปนะฮะพี่น้องเจ้าจะไปหาตัว พี่น้องทางบ้านหลายนะฮะผู้ที่เพิ่นบ่ได้มีทายาทหรือญาติเป็น มีผัวฝรั่งนี่เขาเจ้าก็สิเสียแม่นบ่ล่ะแต่ว่าเมียฝรั่งนำกันไปเห็นนี่มันบ่แม่นเด้พี่น้อง นะฮะชีวิตในต่างแดนนี่แม่นบ่ล่ะ มึงก็อยากอายเว้าเลี้ยง อัน เจ้าของแน่ลังเทียน่ะพี่น้อง มาทำงานสบายอันนั้นอันนี้มึงสบายตรงไหนมีใครอยากทำงานกูไม่เชื่อหรอก <laughs> แม่นบ่ล่ะพี่น้อง บางคนก็โลกสวยนะฮะเป็นพยาบาลนะฮะ ก็บอกเป็นอย่างก็เป็นคนทำความสะอาดโรงพยาบาลก็ว่าเจ้าของเป็นพยาบาล <laughs> เด้ ผู้ลางคนทำงานทำความสะอาดก็ว่าเจ้าของเป็นเจ้าของออฟฟิศ <laughs> ผู้ลางคนเฮ็ดงานอยู่ เอารถ เอาแม่นเฮ็ดงาน เอารถไปเข้าศูนย์ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง บาดนี้ศูนย์ทางเมืองนอกเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เวลาเจ้าเอารถไปเข้าศูนย์ เขาจะให้รถเทสไดรฟ์เจ้ามาเนี่ยนะ รถสับเปลี่ยนน่ะนะ รถเทสไดรฟ์นะ มีแต่ราคาแพงๆ เด้อพี่น้องนะ เบนซ์ก็มีนะฮะ โวลส์วาเกนก็มีนะฮะพี่น้องนะ เหมือนพี่อัญญาเอาไปเนี่ย เอารถเข้าศูนย์นะฮะ ก็เขาก็ให้โวลส์วาเกนมานะพี่น้องนะ <laughs> ยังโก้เลย <laughs> รุ่นใหม่ รุ่นใหม่พร้อม อันนี้ก็มาแอบ <laughs> มาแอบว่าเป็นของเจ้าของ ออกโซเชียลอันนั้นอันนี้นะฮะ มองเห็นโลกความจริงนะพี่น้องนะ ข่อยเบิ่งคลิป ข่อยบ่มีการย่างหนีนะคะพี่น้อง ข่อยนั่งสูบยาอยู่นี่ แล้วข่อยก็เบิ่งโทรทัศน์อยู่นี่ แล้วข่อยก็ฟังคลิปพร้อม เบิ่งคลิปพวกเจ้าไปทุกอย่างเลยนะคะพี่น้อง จนจบนะคะ บ่มีการวางโทรศัพท์ไว้นะคะ <laughs> ข่อยเลย บาดนี้ไปพักโรงแรม ไปพักรีสอร์ท ก็ว่าเป็นรีสอร์ทเจ้าของ <laughs> บ้านพักตากอากาศ